ปังตอหวังลุ้นยอดมวยปีนี้เลยนะครับ เสี่ยวุฒิ ภ.หลักบุญครับหัวหน้าคณะของปังตอ เปิดใจว่าเด็กคนนี้นะครับใช้เวลาซ้อมตั้งใจมาก อยู่ในระเบียบวินัยตลอดนะครับรู้หน้าที่ของตนเองแล้วก็ฟอร์ม 9 ไฟต์หลังเขาชนะ 8 ไฟต์มีแพ้แค่กุมารดอยคนเดียวเท่านั้นนะครับเป้าหมายเขาบอกว่าอยู่ที่นักชกยอดเยี่ยมแห่งปีของสถาบันใดสถาบันหนึ่งในปีนี้เลย แล้วก็ฝากแฟนมวยครับให้เป็นกำลังใจให้ด้วย คือปังตอนะครับเขาเป็นแชมป์รุ่น 118 ปอนด์เวทีมวยราชดำเนินคนปัจจุบันครับแล้วก็มีคิวที่จะดวลกับขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนดาวรุ่ง ฟอร์มแรงแห่งปีในศึกรวมน้ำใจเพื่อแฟนมวยนะครับวันพุธที่ 9 สิงหาคมนี้เวทีมวยราชดำเนินซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นไฟชี้ชะตาเหมือนกัน หากเขาหวังนะครับทางทีมงานหวังมาขนาดนี้แล้วก็ปังตอเองในรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นตัวประกบที่น่ากลัวสุดๆ ตัวที่จะเบียดกันก็มีเนี่ยมีขุนศึกน้อยนี่แหละนะครับมีขุนศึกน้อยมีเจ้าฉลามดำแล้วก็มีปังตอที่พอจะเบียดกันในปีนี้หรือเปล่าหรือว่ามีตัวอื่นๆที่ยังเปิดขึ้นมานะครับเพราะว่านี่ก็ปามาครึ่งปีแล้วนะครับน่าจะรู้เรื่องแล้วนะครับว่า 9 ไฟต์ของปังตอเนี่ยมันดีพอหรือไม่ แล้วก็ตัวที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ได้ดีนักนะครับฟอร์มหลังของปังตอนะครับ 9 ไฟต์หลังนะมีชนะคะแนนชูทรัพย์ส.สละชีพ มีชนะน็อกยก4มหาสมุทรแปะมินบุรีนะครับแล้วก็มีชนะคะแนนโผนพรัญชัย ชนะเด่นสิทธินายกทวิตพงศ์ชนะชูทรัพย์ส.สละชีพแล้วก็แพ้กุมารดอย มาชนะน็อกยก3เพชรนำโชคครับแล้วก็ชนะคะแนน JJ อพิมลศรีไฟล่าสุดที่เขาทำได้ดีก็คือไฟที่ชนะคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับนี่คือฟอร์มของเจ้าปังตอแฟนมวยมองไงครับคิดว่าเป็นไปได้ไหมก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ไฟต์สำคัญเลยคือไฟต์ต่อไปของเขานี่แหละครับแล้วก็อาจจะต้องทำฟอร์มล่ากุมารดอยด้วยถ้าเขาชนะไฟต์นี้แล้วก็ไปล่ากุมารดอยนะครับชกอีกสัก 2-3 ไฟต์อ่ะคือถ้าชนะ 3 ไฟต์ติดเนี่ยผมว่ามีลุ้นยอดมวยเหมือนกันสำหรับปังตอ ภ.หลักบุญครับก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับวันนี้ก็พูดถึงเรื่องราวของปังตอ ภ.หลักบุญปังตออายุ 25 ปีสูง 167 เซนติเมตรเป็นคนอุบลราชธานีนะครับเป็นมวยที่ต้องบอกว่าอาวุธดีครับมีขวางหน้ามีเหลี่ยมศอกมีเหลี่ยมเข่าอาวุธครบเครื่องพอสมควรเลยถึงยอดมวยไหมปีนี้ก็เป็นกำลังใจเชียร์ให้กันครับ